คงเคยได้ยินเรื่องราวที่ว่าสยามในอดีตรอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกมาได้อย่างหวุดหวิด เรื่องนี้ต้องย้อนไปในรัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงเชี่ยวชาญการค้ามาตั้งแต่ยังทรงเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงแต่งสำเภาส่วนพระองค์ไปค้าขายกับต่างประเทศจนมีกำไรเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มหาศาล เงินเหล่านี้ถูกเก็บไว้ในถุงผ้าสีแดงข้างพระแท่นบรรทมจนเป็นที่มาของชื่อเงินถุงแดงและน่าอัศจรรย์ พระองค์ทรงรับสั่งไว้ว่าให้เก็บเงินนี้ไว้เพื่อไถ่บ้านไถ่เมืองในยามที่ประเทศเกิดยุคเข็ญราวกับทรงพยากรณ์อนาคตไว้ล่วงหน้า ในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 วิกฤตการณ์ร.ศ. 112 ฝรั่งเศสส่งเรือรบมาปิดอ่าว ยื่นคำขาดให้สยามจ่ายค่าปรับและเงินประกัน3ล้านฟรังก์ภายใน 48 ชั่วโมงเงินที่มีอยู่ในท้องพระคลังหลวงไม่พอต้องนำเงินถุงแดงที่รัชกาลที่ 3 สะสมไว้มาสมทบ ข้าราชการพระบรมวงศานุวงศ์ก็บริจาคทรัพย์สินเติมจนครบ เหรียญที่นำไปจ่ายฝรั่งเศสเป็นเงินเหรียญต่างประเทศเช่นเหรียญเม็กซิโกและเงินรูปีน้ำหนักรวมทั้งหมดกว่า 23 ตัน ต้องขนออกจากพระบรมมหาราชวังไปส่งถึงท่าเรือราชวรดิตว่ากันว่าต้องขนทั้งวันทั้งคืนจนพื้นถนนยุบเป็นรอย เงินจำนวนนี้ช่วยให้สยามหลีกเลี่ยงจากการถูกยึดครองแต่ยังคงรักษาเอกราชไว้ได้